ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพล N สาม F ดี ไอ วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะทำงานฮอเล็กนะครับผม ตัวนี้เป็นงานของยูเชียงนะครับ F หนึ่งสองศูนย์ นะครับผม เอ่อ เจ้าของส่งมาให้บอกว่ามันบินไม่ได้นะครับ แล้วก็เท่าที่ผมเช็คดูเบื้องต้นนะครับผม เอ่อ servo ทำงานทั้งสามตัวเวลาเรายก pitch นะครับ แต่ว่าเวลาเรา อ่า โยกซ้ายขวานะครับผม ทางขวาเนี่ยไม่ค่อยจะทำงาน ส่วนทางซ้ายเนี่ยทำงานอยู่นะครับ แต่เวลายก pitch ยกครบทั้งสามตัวนะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นที่การตั้งค่าก่อนนะครับ เบื้องต้น เพราะว่าถ้า servo ตัวขวาพัง เวลายก pitch มันจะต้องตัวขวาต้องไม่ยกด้วย แต่นี้เวลายก pitch ทำงานปกติ แต่เวลาเราโยกซ้ายขวาทางด้านขวาไม่ทำ ทางด้านซ้ายทำนะครับ อย่างนี้บินไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าตัวลำถ้ามันเทซ้ายเราจะกันขวาไม่ได้เลยนะครับผม เบื้องต้นก็เดี๋ยวต้องเช็คที่ค่าต่างๆนะครับ ที่ตัวรีโมท แล้วเดี๋ยวก็เช็คชุดไฟทั้งหมดด้วยนะครับ อันนี้เบื้องอ๋อแบตเตอรี่จะหมดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ก่อน มันกระพริบแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตเตอรี่กัน ครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ แล้วค่อยทำการเข้าไป เช็คแล้วก็เซต เซตเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปทดลองบินนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ pause กล้องเปลี่ยนแบตเตอรี่แป๊บหนึ่ง ครับผมเนี่ยครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ไล่เช็คค่าต่างๆในตัวรีโมทนะครับ อันนี้ผมปรับแก้ให้หลายจุดนะครับ ปรับแก้ pitch แล้วก็ปรับแก้ ดี อาร์ แล้วก็ปรับแก้ Expo นะครับผม แล้วก็ Total Curve อีกนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปลองบินนะครับ ถ้าเกิดว่าบินแล้วเนี่ยตัวลำยังมีอาการอยู่ แสดงว่ามันเป็นที่อุปกรณ์ที่ตัวลำแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ค่ารีโมทที่ไม่โอเคก็ปรับแก้ให้หมดแล้วนะครับผม เราไปลองกันดูครับ ครับผมนี่นะครับ หลังจากที่เราปรับแก้ค่าที่รีโมทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวลำนะครับ ก็ทำการใส่เบสนะครับ แล้วก็เช็ค mechanic ของตัวลำนะครับ ปรากฏว่าก็ปรับ แต่ง swash plate นะครับผม อีกนิดหน่อยนะครับ ปรับแต่ง swash plate ให้เป็นค่าที่ดีที่สุดนะครับผม แล้วก็เช็คแล้วนะครับ ผมคิดว่า น่าจะบินได้นะ โอเคยัง
ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวทดสอบบินกันนะครับ นี่มาทดสอบนอกบ้านนะครับผม จะได้ดูอาการด้วยครับว่าสู้ลมได้หรือไม่ นี่ครับเล่นหาง โอเคนะครับ แต่งนิดหน่อยครับ โอเคครับผมหางปกติทุกอย่างนะครับ โอเค กินได้นะครับผม ก็ปรับแก้อยู่นะครับสามรอบนะครับผม ก็ลงตัวที่รอบที่สามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค โอเคครับผม เดี๋ยวเตรียมลงจอดได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ โอเคครับก็เตรียมลงจอดได้ครับผมจะมืดละ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่นะครับ ก็เทสอยู่สามรอบนะครับจนได้อาการที่ดีที่สุดนะครับผม โอเคครับ นี่เสร็จเรียบร้อย บินได้ตามมือบินนิ่งตามคลิปนะครับผมมาเล่น อาร์ ซี ครับก็หลักๆก็อยู่ที่การเซตค่าที่วิทยุนะครับก็ปรับแก้อยู่หลายจุดแล้วก็ที่ตัวลำนะครับ mechanic ที่ตัวลำอีกนิดหน่อยนะครับผมโอเคนอกนั้นก็นะครับไม่มีปัญหาใดๆโอเคครับผม แล้วก็ข้อควรระวังนะครับก็คือมอเตอร์ที่หางนะครับ มอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์ brush ที่ไม่ใช่ brushless นะครับเวลาเราเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับ หางจะเริ่มมีอาการก็คือหางจะไม่ค่อยนิ่งก็สังเกตง่ายนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วเริ่มมีอาการหางไหลไหลไหลเนี่ยคุมไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับก็แสดงว่าเป็นที่มอเตอร์ brush นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับผม มา บิน อาร์ ซี ครับเพื่อนๆฮอเล็กนะครับบินดีบินง่ายนะครับผมตัวนี้มี gyro ด้วยโอเคครับ ครับผมนี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ออกไป test บินมาเมื่อกี้ในคลิปก็อาจจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้มันประมาณหกโมงสี่สิบห้านะครับผม มันก็จะทุ่มอยู่แล้วนะครับ โอเคครับบินตามคลิปเลยครับผมก็ปรับแก้อยู่สามครั้งนะครับผม ก็โอเคครับได้ค่าที่ลงตัวนะครับเซตที่วิทยุเซต mechanic ตัวลำก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ กลับมาบินได้นะครับผม มาเตรียมส่งนะครับ ใส่กล่องแล้วก็ส่งเจ้าของลำนะครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ